สบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวน้ำอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันในหน้าจอหน้ากล้องเนาะพี่น้อง เกิดหยังขึ้นเนาะกับสาวลาวคนนี้เนาะพี่น้อง สาวน้ำก็ได้เห็นคลิป เกิดหยังขึ้น เพิ่นคือประกาศอยากหาผัวไทยพี่น้อง อยากได้ผัวไทย เพิ่นว่า อยู่ประเทศลาวบ่ไหวแล้ว เพิ่นว่าเงินกีบเฮาบ่มีคุณค่าเด้อ อ่อนค่าแฮง เพิ่นว่า ตอนนี้อยากได้สามีเป็นคนไทยด้วย อยากมีแฟนเป็นคนไทยพี่น้อง หนุ่มไทยว่าแนวใดเนาะ สิคิดแนวใดเนาะกับเรื่องนี้ สิเข้ามาให้โอกาสสาวลาวคนนี้บ่ สิเข้ามาจีบสาวลาวคนนี้บ่พี่น้อง สาวลาวคนนี้เพิ่นกะได้ออกมาเว้าว่า อยากได้แฟนเป็นคนไทยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ว่าหลายๆคนกะอยากได้แฟนเป็นคนไทยหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าสาวลาวคนนี้เพิ่นกะคิดเห็นแนวใดหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวสาวน้ำจะให้เบิ่งคลิปว่ามีคนแฟน
ในผักตัวนี้ก็นำเข้าจากไทย ขึ้นราคาคือกันเนาะ ทุกอย่างคือแพงเบิดนะคะ ซี้นหมูที่นำเข้าจากไทยแพง ถ้าข้อยได้ผัวไทยนี่ ข้อยก็คือสิแบบไคแน่เนาะ ไคแน่ในเรื่องของแบบว่าเฮ็ดยูทูบคือแบบนี้หั้นนะ แฟนเพจเอย หรือว่าเฮาไปทำมาหากิน เฮาก็มีสิทธิ์ที่จะได้ไปทำมาหากิน เพราะว่าเฮามีสามีอยู่ทางนั้นเนาะ มีสามีทางนั้น แล้วก็เรทเงินไทย เรทเงินกีบในลาวแม่นอ่อนตัว ถ้าว่าเฮาหากินกะบ่พอกุ้มกินเนาะ แต่ถ้าเฮาไปอยู่ไทยแล้วมาใช้อยู่ลาว หรือว่าอยู่ไทยใช้อยู่ไทยก็น่าจะพอกิน เพราะการที่จะเฮ็ดแฟนเพจหรือว่าเฮ็ดยูทูบแบบนี้เนาะ ก็ต้องให้คนไทยดูแล คนไทยดูแล ถ้าข้อยมีสามีฝั่งไทย ก็คือสิสบายหลายกว่านี้เนาะ เพราะว่าให้สามีดูแล ใส่บัญชีสามี ใส่บัตรประชาชนสามี เพราะว่าประเทศลาวแม่นยังบ่เปิดกว้างให้เฮ็ดอิหยังแบบนี้ ถ้าว่าอยู่ลาว หรือว่าคนลาวเฮ็ดได้บ่ ที่ว่าทั่วไปเฮ็ดได้หั้นนะ ก็เฮ็ดได้ แต่ว่าต้องเป็นคนไทยดูแล แล้วก็เสียเงินให้กับคนไทยที่ว่าเป็นค่าดูแลเนาะ เสียเปอร์เซ็นต์เนาะ สมมุติว่า 30 70 หรือว่า 3 หรือว่า 60 40 แบบซี้เนาะ แต่ถ้าว่าเป็นสามีของเฮา เฮาจะบ่ได้เสียอิหยังเลยนะคะ คือแบบเฮ็ดหาไปนำกัน เว้ามาแล้วกะเป็นตาตกใจเนาะ 1,000 ต่อ 690,000 กีบ ยังอีก 10,000 กีบ จั่งคิดว่าเดือนนี้น่าจะขึ้นฮอด 700,000 เนาะ ถ้าว่า 1,000 ต่อ 700,000 แสดงว่าวัน
สาวน้ำก็ให้เบิ่งคลิปเล็กน้อยเนาะพี่น้อง ที่สาวจันพี่น้อง สาวจันเพิ่นเป็นแม่ค้านั่นแหละ เพิ่นก็ ต้องการแฟนเป็นคนไทยเพิ่นว่าพี่น้อง อยากได้แฟนเป็นคนไทยเพราะว่าการที่เฮามีแฟนเป็นคนไทยนี่ มันดีหลายๆอย่างเด้พี่น้อง ถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาได้มีแฟนเป็นคนไทยนี่เฮาจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายจังซี่นะเฮาอยากเฮ็ดหยังอยู่ในประเทศไทยก็ได้เบิดพี่น้อง แค่เฮามีความสามารถแล้วก็ความสามารถความว่าเฮาสิเลือกเฮ็ดในแนวทางใด เพราะว่าการที่ไปอยู่ประเทศไทยเฮาสิเลือกเฮ็ดหยังก็ได้เบิดพี่น้อง เพราะว่าบ่ว่าสิเป็น อันเพราะว่าเฮาไปอยู่ประเทศไทยนี่ถ้าเฮาบ่มี สมมุติว่าอยากไปค้าขายถ้าบ่มีนายหน้าเฮาก็สิเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แต่ถ้าว่าเฮามีแฟนเป็นคนไทยนี่เฮาจะเฮ็ดได้หมดค้าขายก็ได้พี่น้อง แล้วก็อยากสมมุติว่าอยากเฮ็ด YouTube นี่ก็เฮ็ดก็ได้แล้วก็ได้เงินนี่ก็หลายๆกว่าเฮ็ดอยู่ลาวพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดแฟนเพจนี่ทำเพจนี่ คือเตาดีเฮ็ดเพจมานี่ก็มีคนเบิ่งหลายซื่อๆแต่บ่ได้เงินจักกีบจักบาท แต่ว่าถ้าเป็นไทยเกี่ยวกับไทยว่าสิเป็นบัตรประชาชนไทย นิดไทย แล้วก็ใส่อยู่ฝั่งไทยเกี่ยวกับไทยนี่สิได้เงินพี่น้อง คนไทยหลายๆคนเพิ่นก็มักจะได้เงินหลายเพราะว่าเฮ็ดเพจก็ได้เงินหลายกว่า YouTube อีกได้พี่น้องเฮ็ด YouTube ก็ได้เฮ็ดอีสังก็ได้หั้นนะพี่น้อง แบบถ้ามันเกี่ยวกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วสาวลาวคนนี้จึงอยากมีแฟนเป็นคนไทย เพราะว่าการที่มีแฟนเป็นคนไทยเนี่ยมันดีหลายอย่างหั้นนะพี่น้องหนุ่มไทยว่าจังไดเนาะสิใส่ขนมจีบบ่พี่น้องมาจีบสาวลาวคนนี้ สาวลาวคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความคิดที่สูงแล้วก็ฮู้จักหาเงินหาคำหั้นนะพี่น้องฮู้จักการค้าขาย การค้าขายนี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะพี่น้องเอ้ยคือคนลาวหลายๆคนนี่ตามสาวน้ำได้เห็นลางคนก็ขายออนไลน์นี่ก็เข้าไปฝั่งไทย ไปเช่าห้องอยู่แล้วก็ไปขายเครื่องออนไลน์พี่น้องหลายคนพี่น้องสาวน้ำได้เห็น เพราะว่าการขายเครื่องออนไลน์กับอยู่ลาวมันก็ต่างกันหลายอย่างเฮ็ดอยู่ไทยก็สิสบายกว่าอยู่ลาวอีกหั้นนะพี่น้อง ว่าสิเป็นขายเครื่อง ถ้าเฮาขายเครื่องแบบว่าว่างในแผงบ่ได้ก็มาขายออนไลน์ก็ได้เนาะน่าสิบ่เป็นหยังสาวน้ำว่าเพราะหลายๆคนก็เขาไปเป็นเจ้าของแบรนด์เองก็มีพี่น้อง ที่คนลาวและมีแฟนเป็นคนไทยเพิ่นก็เฮ็ดหลายแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นแฟนเพิ่นเป็นคนไทยหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็ได้เข้าไปสร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ฝากเงินฝากคำมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานอยู่บ้านก็หลังโตหลังใหญ่พี่น้องซื้อรถละหรูหราก็หลายคันหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าก็ย้อนว่าเพิ่นก็เป็นคนที่เป็นแบบว่าเพิ่นน่าจะวาสนาดีพี่น้องที่ไหลมีแฟนเป็นหนุ่มไทยพี่น้องหลายๆคนก็ใฝ่ฝัน อยากมีแฟนเป็นคนไทยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการที่เฮามีแฟนเป็นคนไทยมันก็ดีหลายอย่างพี่น้องเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้นบ่แม่นเลยพี่น้องว่าคนไทยว่าคนลาวเฮานี่อยากมีแฟนเป็นคนไทยแล้วก็อยากหวังสิ อันอยากดีขึ้นพี่น้องชีวิตผู้ใดก็อยากมีชีวิตที่ดีเนาะพี่น้อง เรื่องทางสิ่งที่ดีให้ตนเองหั้นนะพี่น้องทุกๆคนก็ บ่มีไผดอกที่อยากอยู่ในหม่องที่มันทุกข์มันยากหั้นนะพี่น้องก็ต้องอยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น คือไปอยู่พุ่นก็มีหลายๆอย่างที่ให้เฮาเฮ็ดให้เฮาทำพี่น้องเอ้ย อันเวียกงานการสร้างอยู่ประเทศไทยก็หลายรองรับเฮาได้ดีหั้นนะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาไปอยู่พุ่นแบบว่า สมมุติว่า เฮามีลูกมีเต้าจังซี่นะพี่น้องมีแฟนเป็นคนไทยจังซี่นะถ้าเฮาบ่อยากเฮ็ดเวียกที่ หนักๆก็ สามารถเปิดร้านขายเครื่อง แล้วก็ขายเองได้พี่น้อง ขายเครื่องว่าสิเป็นขายเครื่องของชำบ่แล้วก็ หมูปิ้งย่างหมูปิ้งขายก็ได้เฮ็ดได้ก็ได้เบิดพี่น้องเฮ็ดได้ก็ได้เบิดถ้าเฮามีแฟนเป็นคนไทยหั้นนะพี่น้อง พอเหตุนั้นแหละคนลาวหลายๆคนนี่ลางคนก็เปิดใจว่าอยากได้หนุ่มไทย มาเป็นแฟนหรือว่าอยากมีแฟนเนี่ยเป็นหนุ่มไทยหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ลางคนก็มีทั้งผู้ผิดหวังก็มีหั้นนะลางคนก็ว่าสาวลาวหลอกสาวลาวตั๋วสาวลาวต้มหาพี่น้องก็มันก็แล้วแต่ละคนแล้วแต่ละมุมมองเนาะพี่น้อง สาวลาวก็มีทั้งผู้ฮัก จริงแล้วก็มีทั้งผู้หลอกก็มีทั้งหลายๆอย่างหั้นแหละพี่น้องเอ้ยลางคนก็สมหวังก็มีผิดหวังก็หลายหั้นนะพี่น้อง สาวน้ำเองก็เห็นสาวลาวคนนี้เพิ่นก็ว่าโอ้ย เงินบาทเฮาอ่อนค่าเพิ่นว่าถ้ามีแฟนเป็นคนไทยคือสิดีเพิ่นว่า เพิ่นสิไปค้าไปขายอยู่ประเทศไทยว่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังขายเครื่องออนไลน์เด้พี่น้องถ้าว่ามีแฟนเป็นคนไทยนี่เพิ่นก็สิสร้างเพจขายเครื่องแล้วก็สิสร้าง YouTube สร้าง YouTube นี่ก็มีแต่คนไทย ที่ ถ้ามีคนไทยเบิ่งพี่น้องสมมุติว่าเราเฮ็ด YouTube นี่ถ้าคนไทยเบิ่งเราก็จะมีรายได้เข้ามาพี่น้องเพราะว่าถ้าคนอื่นเบิ่งก็บ่ค่อยมีรายได้ถ้าว่าเป็นคนไทยนี่จะมีรายได้ได้พี่น้องเอ้ย ก็ คำว่าเป็นประเทศไทยและอีสังก็ดีเบิดพี่น้องเอ้ย สาวน้ำเองก็ยังอยาก เข้าไปอยู่ประเทศไทยคือกัน คือเฮ็ดอีสังก็ยากพี่น้องเอ้ยถ้าอยากเฮ็ดเพจนี่อยากเฮ็ด <coughs> เฮามีความสามารถแต่ก็บ่มีประโยชน์พี่น้องเพราะว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้ คือเฮ็ด YouTube แต่ละมื้อก็ พอได้กินพอได้ใช้พี่น้องแต่บ่ถึงขั้นว่าสิมีเงินเก็บเงินกำแต่ถ้าว่าคันคนไทยเพิ่นเฮ็ดน่ะ วิวน้อยเพิ่นก็ได้เงินหลายพี่น้องค่าโฆษณาเพิ่นก็สูงแล้วก็คนไทยเบิ่ง ก็สิมีรายได้ขึ้นหั้นนะพี่น้อง ก็หลายๆคนก็ คนลาวเฮานี่ก็เข้าไปทำงานอยู่กรุงเทพก็หลายคนลางคนก็เฮ็ดงานไปพร้อมเฮ็ดงานไปพร้อมแล้วก็เฮ็ดอาชีพเสริมพร้อมลางคนก็เฮ็ด YouTube พี่น้องเอ้ยสร้าง YouTube ขึ้นมาแล้วก็เฮ็ด YouTube ไทย อวดประเทศไทยว่าถนนหม่องนั้นงาม หม่องนี้ สวยหม่องนั้นดีนะพี่น้องหลายๆคนคนลาวเฮากะ พากันไปถ่ายสิ่งที่มันสวยงาม สิ่งที่บ่เคยเห็นตึกสูงๆแบบนี้ ถนนงามๆอาหารการกินแซ่บๆนะพี่น้องคนลาวเฮามักจะอวดของประเทศไทย เพราะว่าคนลาวเฮาเขาไปอยู่ในประเทศไทยกันหลายพี่น้องเอ้ยหลายอีหลีอะโลหั้นนะพี่น้องบ่ให้อวดประเทศไทยสิให้ไปอวดหยังพี่น้องสิให้ไปอวดประเทศเวียดนามประเทศจีนบ่มันก็อวดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเฮาบ่เคยเข้าไปอยู่และก็บ่ฮู้จักภาษาเพิ่นเพิ่นเว้าลาวเฮาจงชองแชงๆเฮาก็บ่จักพี่น้องเฮาบ่ได้เรียนนะกะเฮาก็บ่ได้รับรู้ภาษาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเข้ามาทำงานในบ้านเฮาน่ะได้ เพราะว่าเพิ่นรู้ภาษาลาวพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาทำงานในบ้านเฮาได้แต่คนลาวมักจะเข้าไปทำงานอยู่ในประเทศไทยพี่น้องเอ้ย เป็นจำนวนที่หลวงหลายหั้นนะพี่น้อง แล้วก็คนลาวที่มีแฟนเป็นคนไทยก็หลายพี่น้อง อันมีแฟนเป็นคนไทยก็ส่วนหลายคนลาวถ้ามีแฟนเป็นคนไทยมักจะไปอยู่ประเทศไทย มักสิบ่มาอยู่ประเทศลาวพี่น้องถ้าผู้ใดมีแฟนเป็นคนไทยลางคนก็ มีสามีเป็นคนไทยลางคนก็มีคนไทยมี ภรรยาเป็นคนลาวก็มีพี่น้องแต่ว่าหลายๆคู่ก็มักสิไปอยู่ประเทศไทยพุ่นแหละ เพราะว่าไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นมันดี เลยไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นมันดีแล้วก็มีงานการรองรับหลายอย่างที่ให้เฮาเฮ็ดแล้วก็ให้เฮาได้หามีรายได้เข้ามาพี่น้องลางคนก็มีลูกมีเต้าก็เอาลูกรับลูกไปโรงเรียนแต่ละมื้อ ก็ต้องบ่ว่าสิเป็นไปอยู่ประเทศไทยนี่ก็ถ้าเฮามีลูกมีเต้าก็ให้ลูกให้เต้าเรียนอยู่ประเทศไทยก็มันสิเป็นการที่ดีพี่น้องการศึกษาก็ดีลางคนลาวเฮานี่ไปเรียนอยู่ประเทศไทยก็หลาย แบบว่า มันดีหั้นนะพี่น้องดีตัวตัวเองหั้นแหละ มีไผสิบ่อยากเลือกทางที่ดีเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็แล้วแต่วาสนาไผมันพี่น้องลางคนก็อยากได้แฟนเป็นคนไทยสิล่มสิตาย แต่ว่าก็บ่ได้ถ้าเฮาบ่แม่นเนื้อคู่กันหรือว่าวาสนาเฮาบ่ถึงขั้นนั้นก็ สิบ่ได้พี่น้องบ่แม่นได้ว่าโอ้เห็นผู้นี้ได้แฟนเป็นคนไทยข้อยก็สิหาแฟนคนไทยคือกันข้อยสิเอาถ้าจะวาสนาจะบ่มีหรือว่าจะบ่แม่นเนื้อคู่กัน เจ้าสิไขว่คว้าหาส่ำใดมันก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยแข่งหยังแข่งได้พี่น้องแต่ว่าแข่งวาสนานี่แข่งกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยลางคนเห็นเพิ่นร่ำเพิ่นรวยแล้วอยากร่ำรวยคือก็เฮ็ดแนวใดก็บ่คือพี่น้อง มันก็ต้องเสริมดวงพร้อมก็ใส่ดวงพร้อมใส่วาสนาไปพร้อมได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็ตามเพราะว่าสิเฮ็ดหยังก็คือกันหั้นแหละพี่น้อง โอ้ยแมงวันก็หลายพี่น้องช่วงนี้แมงวันหลายหลายในบ้านน่ะ ยิบยับยิบยับอยู่หน้าแมลงพี่น้องเอ้ยยุงก็หลายอยู่บ้านสาวน้ำนะ ก็พอเฮ็ดนี่แล้วพี่น้อง เลย ก็เพราะเหตุนี้แหละ สาวน้ำก็ได้ออกมาเว้าในมุมมองสาวน้ำเนาะพี่น้อง ว่าคนลาวเฮานี่อยากมีแฟนเป็นคนไทยเพราะเหตุหยัง เพราะเหตุนี้แหละพี่น้อง เพราะเหตุนี้แหละ คนลาวจึงอยากมีแฟนเป็นคนไทย อยากไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย อยากไปหาเงินหาคำอยู่ไทย แล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นพี่น้องเอ๋ย จั่งใดคนไทยหนุ่มไทยที่หลายๆคนนะคะ มาเบิ่งคลิปสาวน้ำกะลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง อย่าคิดว่าสาวลาวแต่ละคนสิหลอกสิลวง ก็มีทั้งคนหลอกลวงแล้วก็มีทั้งคนจริงใจ ก็ลองพิจารณาเบิ่งว่าเป็นแนวใดหั้นนะพี่น้อง ถ้าอยากคุยกับไผก็ศึกษากันเบิ่งดีๆก่อนพี่น้อง แล้วก็จึงมาคิดอีกทีว่าคนนี้หลอกบ่หรือคนจริงใจบ่พี่น้อง จั่งใดกะคลิปนี้สาวน้ำก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้ำแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้คือเก่า สาวน้ำขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี